ไอ้นู่นนุ่ยมึงโตบอกน้องที่ว่าอย่าไป
โทษกับร้อยก็จับไม้ทาง
เอาเครื่องกูนี่ไม่ซิม
กูตั้งยังแต่ไม้เครื่อง โตกับปรีดด้วยกันเนี่ย
แต่มันดื้อปะเนี่ยลูกไอ้แจ็คสัน แจ็คสัน มึงไม่มาแม่เป็นลมหรอก
ฮ่า ยาย ยาย ในเหลืองเดียน เป็นลมเออ โอ้ย โอ้เป็นลมจริง เป็นลมเหรอยาย เป็นน้ำออกมากันแล้วทำเพื่อเรื่องทีนี้ รถข้าไม้ มาเป็นลมออกกลางป่านนี้ทีนี้ได้เหลือง รถตู้มันยืมก่อนในเรื่องของก้อยรถใต้ตั้ม ได้เหลืองเดียน ทำเพื่อเดียนอมบายเนี่ยมาเป็นลมป่านนี้อ๋อ
สวัสดีค่ะพยาบาลจากโรงพยาบาลลำทับนะคะมีอะไรให้ช่วยคะบอกพยาบาลมาได้เลย
แหกไปดีคนแก่เป็นลมนะครับช่วยตีนะครับคุณหมอ ผมตกใจทำได้ไม่ตกแล้วกลัวกับกลัวครับ
ไม่ต้องตกใจนะคะ ไม่ต้องกลัวด้วยมาโรงพยาบาลลำทับแล้วไม่รอด
อ๋อ ตายเยอะกันแล้ว ปนเหลืองปลาบัวมาเหลืองหม้อแล้วตอนเนี้ย
เดี๋ยวหมอจะดูแลให้นะคะยาย ชีพจรเต้นช้าหัวใจก็ไม่ค่อยเต้นอย่างนี้ต้องรีบพาไปปั๊ม
ใช่มันนะครับ พระมั่วเฉย ดีกูไม่รุ่นเข้าบางจาก ป้าเข้าไปรักษาก่อนนะครับ
เดี๋ยวสิคะโรงพยาบาลหลวงต้องเอ่อทำบัตรก่อนนะคะ
เนี่ยแกนะครับพี่ไทยนี่
เดี๋ยวทำบัตรก่อนยายชื่ออะไรคะ
ใหญ่จี้ครับ
ยายสี
กับ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุเจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบสี่
กับ
อาชีพทำอะไรคะ
เลี้ยงก้อยกับจำหน้า
นากี่ไร่คะ
มาหม้อมาคูเบียน ดูร้านสงกรานต์นะกูเล่น
ชื่อยายสี
กับ
อายุ
เจ็ดสิบสี่
อยู่หมู่ไหนนะ
มึงแก่กับ
ผู้ใหญ่
เจอพ่อมั้ง
นะคะ
ครับ
ยายชื่ออะไรนะ
ใหญ่พ่อมั้ง
หมู่ไหนคะ
หมู่ที่ครับ
อายุล่ะคะ
เจ็ดสิบเจ็ดกับแม่ยัดหมดแล้วกู เนี่ยตั้งให้เกลือน ว่ายายจี้ อายุก็เจ็ดสิบเจ็ด อ่ะ
อายุเจ็ดสิบสี่นะคะ
ครับ
แป๊บเดียวนะเดี๋ยวหมอโทรหาเพื่อนแป๊บนึง
ไปทิ้งหมดเลยแล้วโรงพยาบาลลำตับนี่ นุ่งไปตัวหาเพื่อนกันนู่น
ฮัลโหล ตัวเอง อยู่ไหนอะ เออเข้าเวรไม่ได้ไปไหนเลย เออเออไม่มีอะไรหรอกไม่พรุ่งนี้เอาเจ็ดสี่ให้สองร้อยนะ